พบกับ part 2นะครับผมกับพี่เคนออนดีมานด์นะครับเรื่องอยู่กับการเฉลยข้อสอบ PAT 2ตุลา58นะครับแล้วก็ผู้รอดชีวิตจากอะไรครับผมสนามสอบเมื่อเช้านี้นะครับเทปนี้คัดมาอีก3ข้อครับผมนะก็เอาข้อที่น้องถามกันมานะฮะที่น้องๆอุตส่าห์จำแล้วก็มาถามพี่นะฮะก็เพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่คาใจนะฮะอ่ะดูข้อนี้ต่อเลยครับน้องครับนะ PAT 2ตุลา58ครับผมนะเขาถามว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันครับผมนะส่วนใหญ่รอบตัวของชีวิตมนุษย์นะครับน้องฮะเราใช้โพลิเมอร์ที่เป็นการสังเคราะห์ถูกไหมเช่นขวด HDPE นะครับ HDPE ย่อมาจากคำว่า High Density Polyethylene ใช่ไหม HDPE ถูกต้องไหมฮะข้อสอบข้อนี้นะครับถามง่ายมากเลยว่าข้อใดเป็นโครงสร้างของเอทิลีนครับผม นะครับโครงสร้างของเอทิลีนตามอุดมคตินะครับผมถ้าน้องสังเกตเห็นว่าทุกข้อเนี่ยเป็นโพอะไรครับน้องฮะโพไซดอนเหรอครับโพลิเมอร์ครับน้องฮะเป็นโพลิเมอร์ทุกอันถูกไหมมองเล็บ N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  เป็นโพลิเมอร์ทุกอันเลยถูกไหมฮะเขาถามว่าใครคือเอทิลีนน้องฮะข้อนี้เป็นข้อสอบความอะไรฮะความจำถูกต้องไหมครับว่าน้องจำได้ไหมว่าเอทิลีนเป็นใครถูกไหมฮะแน่นอนครับอยู่ในหนังสือเล่มที่เท่าไหร่ครับ เล่ม5ถูกต้องครับผมอยู่หน้าไหนครับ หน้า39อะไรคนเปิดนำมาแล้วข้อนี้อยู่ในหน้าที่39ครับผมนะมีไปหมดทุกสิ่งอย่างฮะนะ HDPE ใช่ไหมครับคือตัวนี้ถูกไหม โพลีเอทิลีนคือแบบตัวนี้ครับผมถูกต้องไหมฮะคือตัวนี้อ้าวโอเคครับน้องฮะนี่คือตัวนี้ครับผมนะจำได้ไหมตัวนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าโพลิเมอร์ตัวนี้เนี่ยมีโครงสร้างหน่วยซ้ำมีคาร์บอนกี่ตัวครับ2ตัวแล้วก็คาร์บอนธรรมดาธรรมดาเลยฮะคิดออกไหมไม่ต้องห้อยกิ่งเลยธรรมดาไฮโดรเจนไม่ต้องสนใจครับข้อนี้คนไหนที่มีคาร์บอน2ตัวตาม choice ครับ1ถูกต้องครับผมนะนี่คาร์บอนตัวที่1เนี่ยคาร์บอนตัวที่2ตอบข้อ1ครับผมนะฮะเพื่อนถูกปะ ขอบคุณพระเจ้านะฮะนานๆทีได้ยิน <laughs> เก่งมากนะปินถูกไหมฮะ ถูกบูถูกไหม ถูกนะครับผมหลายคนจะเริ่มเถียงว่าพี่นี่มันมีคาร์บอน2ตัวจริงเหรอมันมีได้4นี่ไงพี่1 2 3 4แสดงว่าท่านไม่ได้เรียนกับเรามาแน่นอน <laughs> ถูกไหมฮะเวลาเรานับเนี่ยเรานับตรงปลายไหมฮะไม่นับครับผมตัวปลายเนี่ยเป็นการบอกว่าฉันเป็นโพลิเมอร์นะจ๊ะถูกไหมฮะไม่ได้มีคาร์บอนอยู่ตรงนั้นข้อนี้ตอบข้อที่1ครับผมนะทีนี้ไหนๆเป็นลูกศิษย์ของพี่แล้วนะครับน้องเพลิร์นครับนะน้องเพลิร์นตอบข้อ1นี่ฟลุกป่ะฮะ ไม่ฟลุกถูกไหมแซวน้องเพลิร์นต้องรู้จักที่เหลือทั้งหมด นาชานะครับน้องฮะอาจจะไม่รู้จักตัวอื่นแต่ขี้หมูขี้หมา2ตัวนี้ต้องรู้ ดูพร้อมกันครับขอดูตัวที่เตะตาพี่มากครับน้องครับคืออะไรครับยาย่าฮะคือตัวนี้ถูกไหมฮะ2ตัวนี้2ตัวนี้มีคาร์บอนคาร์บอนอย่างที่บอกนะครับว่าตัวขอบเนี่ยมันไม่ใช่คาร์บอนถูกไหมใครนะมีคาร์บอนคาร์บอนแล้วห้อยหมู่ฟีนิลลงมาอย่างนี้ครับ ใครครับ ใครครับ สไตรีนถูกต้องครับ ตัวนี้จะเป็นโครงสร้างที่มีชื่อว่าโพลีอะไรครับโพลีสไตรีนถูกไหมครับอันนี้ก็อยู่ในหนังสือหน้า 39 ของเราเหมือนกันถูกไหมฮะไหนดูสิครับทำโฟมเก่งมาก <laughs> ถัดมาตัวนี้ฮะพอจำได้ไหมครับว่าคาร์บอน 2 ตัว แล้วมีกิ่งออกมาอีก 1 กิ่ง อย่างที่บอกตรงปลายตัวนี้ไม่ได้นับถูกไหมแสดงว่าโครงสร้างตัวนี้คือโพลิเมอร์ที่มีคาร์บอนแล้วในโซ่หลักถูกไหมฮะแล้วก็มีคาร์บอนอีกตัวหนึ่งห้อยลงมาไอตัวที่ห้อยก็คือตัวนี้ถูกไหม คือใครครับPP มีตัวย่อด้วยนะฮะ PP ครับผมถูกต้องนี่อันนี้เรียกว่าโพลีอะไรครับโพลีโพพิลีนไหมครับตัวนี้จะเรียกว่าโพลีโพพิลีนนะครับผม อันนี้เรียกว่า PP ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่เอทิลีนตามที่โจทย์บอกไหนตอบดีฮะว่า เมื่อสักครู่นี้น้องเพลินตอบแล้วตัวนี้ทำโฟมถูกปะนะครับไว้ทำโฟมไอที่น้องกินข้าวอะฮะแล้วเป็นมะเร็งอะฮะนะฮะ ไอตัวเพราะโฟมมันอันตรายถูกไหมฮะ PP นี่ไว้ทำอะไรฮะ โต๊ะเก้าอี้ถูกต้องฮะแล้วก็กล่องแข็งๆถูกต้องไหมฮะอันนี้เนี่ยอยู่ในหนังสือไปหมดแล้วนะครับผมข้อนี้ตอบข้อ1ถามหน่อยเหอะ ถ้าน้องท่องในหน้า39มาเมื่อกี้ข้อนี้ใช้เวลานานแค่ไหนในการตอบ1วินาที ไม่ถึง1วิเพราะคือรู้ก็คือรู้ไม่รู้ก็คือไม่รู้ต้องไหมฮะนะถัดไปครับน้องครับ ข้อที่เด็กพูดถึงมากเลยนะครับน้องฮะข้อนี้พี่เห็นใน Twitter กับใน dek-d นี่กระหน่ำนะครับน้องฮะมือแทบแบบเด็กกดกันบึงอีกเลยนะครับข้อศักยภาพครับผม นะข้อศักยภาพ part ศักยภาพเนี่ยนะครับผมเป็น part ที่ยังไงน้องเพลินครับน้องเพลินกาทุกข้อไหมฮะ <laughs> ศักยภาพเนี่ยมันจะเป็น part ที่อยู่ท้ายๆของข้อสอบถูกไหมครับซึ่ง part ศักยภาพเนี่ยเป็น part ที่เขาว่ากันว่าเป็น part ที่เอาอะไรที่น้องแบบว่าเกิดมาไม่เคยเรียนถูกไหมฮะเอาอะไรที่เกิดมาไม่เคยเรียนมาแล้วก็ให้น้องได้แบบว่าฝึกอ่านกันนะครับอย่างดาราศาสตร์ก็มีเรื่องของระยะทางกล้องโทรทัศน์ฮับเบิลอะไร blah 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 ถูกไหมค่อนข้างยากถูกไหมครับนะ น้องครับ ไม่อยากจะบอกครับว่าเราสอนกันไปเหมือนกันครับน้องฮะ <laughs> นะแล้วมาดูพร้อมกันครับน้องครับนะดูว่าเด็กที่เรียนมาแล้วทำได้หรือเปล่า ข้อนี้เป็นเรื่องของกรดฟีนิลอะซิติกครับผมนะปัญหาชีวิตของตอนนี้คือใครคือฟีนิลอะซิติกถูกไหมครับน้องฮะพี่ว่าน้องปิ่นเนี่ยพอเดาได้อะซิติกหน้าตาเป็นไงครับCH3COOH อันนี้คือใครครับคืออะซิติกไหมอันนี้ให้น้องเพลินตอบของยากฮะ <laughs> ฟีนิลอะซิติกเราจำได้ไหมครับว่าฟีนิลเนี่ยเป็นญาติกับฝีดาษครับเป็นตัวแทนของใครครับ ไอวง <laughs> น้องฮะเรียกว่าเป็นวงหกเหลี่ยมเป็นวงอะโรมาติกของเบนซีนถูกต้องครับเป็นตัวนี้ชื่อฟีนิลเนี่ยแสดงว่ามันเป็นหมู่เกาะทำหน้าที่เป็นหมู่ฮะหมู่เกาะเหมือนกับฟิลิปปินส์อินโดสุมาตราอะไรเงี้ยที่ดอกใช่เป็นหมู่เกาะครับนะพี่ขอถามง่ายๆเลยให้น้องเดา น้องว่าน้องมีโครงสร้างฟีนิลอะซิติกใช่ป่ะน้องมีอะซิติกอยู่แล้วจริงป่ะ น้องว่าไปเกาะตรงไหนได้ให้เดา บอกดูไม่ออกวาดโครงสร้างก็ได้ C H H H C O O H น้องว่าไปไอหมู่ตรงเนี้ยไปเกาะที่ไหนแล้ว make sense นะ น้องครับตรงนี้สี่แขนแล้วเกาะไม่ได้ถูกไหมฮะถูกไหมฮะเกาะตรงไหนฮะ เกาะตรงคาร์บอนตัวนี้ถูกไหมโดยที่มันเอาไฮโดรเจนออกไปครับถูกต้องไหมฮะถูกไหมแสดงว่าหน้าตาที่ถูกต้องจริงๆของมันจะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับตัวนี้คือฟีนิลอะซิติกพอเดาได้ไหมฮะเนี่ยเห็นไหมน้องพี่มันเกิดมาไม่เคยเรียนแต่น้องเรียนอะซิติกไปแล้วน้องเรียนฟีนิลไปแล้วตัวมันเดาได้แต่น้องบอกว่าหนูไม่ได้เดาถูกต้องไหมฮะหนูข้ามถูกต้องไหมฮะน้องช่วยเดานิดหนึ่งดูว่าแสดงว่าน้องรู้โครงสร้างตัวนี้ไปแล้วถูกไหมครับพี่บอกว่าอย่าเขียนอย่างนี้เลยน้องขอเขียนที่เป็นแบบว่า สวยๆดีไหมครับเส้นละมุมดีไหมฮะถ้าเขียนโครงสร้างแบบเส้นละมุมน้องเขียนครับอ๋อแน่นอนว่าน้องมีไอ้หกเหลี่ยมนี้ถูกไหมแล้วน้องมีคาร์บอน2ตัวตัวที่ปลายจะมี OH ถูกไหมแสดงว่าหน้าตาของมันถ้าจะวาดเป็นแบบเส้นละมุมก็จะกลายเป็นแบบนี้ถูกไหมครับปั๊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 บถูกไหมแล้วน้องก็ต้องมีคาร์บอนตัวแรกถูกไหมแล้วน้องก็ต้องมีคาร์บอนตัวที่2ตัวที่2และตัวที่2มันเป็น OOH ตามที่พี่พูดไหมฮะนี่คือหน้าตาเดียวกันครับเพียงแต่ว่าอันนี้เป็นแบบว่าธรรมดาเต็มๆอันนี้เป็นแบบเส้นละมุมต้องไหมครับนะ โอเคทันไหมฮะตั้งสมาธิพร้อมกันครับนะข้อนี้บอกว่าเอาไปทำปฏิกิริยารู้แล้วใช่ไหมเอาไปทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนครับในสภาวะที่มีตัวเร่งเขาบอกว่าได้ผลิตภัณฑ์หลักนะครับผมใครที่อยู่ในบ้านขีดเส้นใต้ก็ได้ครับผลิตภัณฑ์หลักนะผมมี2อย่างก็คือมี A กับมี B ถูกไหมฮะเขาบอกว่าน้ำเป็นผลิตภัณฑ์ข้างเคียงช่างมันครับเราไม่สนใจถูกไหมฮะเราสนใจแต่ว่ามันมี A แล้วมันก็มี B เกิดขึ้นครับโจทย์ถามง่ายมากเลยครับว่าใครคือ A และ B ครับ <laughs> โอเคไหมฮะข้อนี้เขาเอาตัวนี้ครับทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนเขาถามว่ามันจะออกมาได้เป็นใครครับท่านผู้ชมครับไปขึ้นมา ต้องไหมฮะน้องบอกว่าช็อก cinema ถูกไหมฮะเพราะตัวนี้เกิดมาไม่เคยเห็นต้องไหมฮะแต่ทุกคนทราบอยู่แล้วครับว่าหมู่ฟังก์ชันที่สำคัญของตัวนี้คือใครครับ คนไหนน่าจะเกิดปฏิกิริยา น้องว่าเบนซีนกับคาร์บอกซิลิกใครน่าจะเกิดปฏิกิริยาครับคาร์บอกซิลิกถูกต้องไหมฮะเดาได้เลยว่าถ้ามันจะเกิด something อ่ะต้องเกิดที่ตัวนี้ ถูกไหมครับเพราะเบนซีนเนี่ยมันเป็นอะไรครับมันเป็นวงอะโรมาติกถูกไหมมันเสถียรมันไม่ได้จะเกิดอะไรถ้าใครจะเกิดอะไรสักอย่างน่าจะเป็นตัวนี้คิดออกใช่ไหมครับแสดงว่าปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจะต้องสัมพันธ์อะไร something กับตัวนี้ ทันนี้พี่พูดใช่ไหมครับแล้วบอกพี่ผมคิดไม่ออกเลยนะว่าไฮโดรเจนเติมเข้าไปนี่เป็นยังไงถูกต้องไหมฮะหลายคนนี่แบบซื่อมากพี่อันนี้แบบเป็นแบบอัลคีนหรือเปล่าแบบสลายตัวแล้วก็แบบเติมไฮโดรเจนเข้าไปอะไรเงี้ยนะคือน้องธาตุไฟแตกครับไม่ใช่เราจำได้ไหมครับว่าปฏิกิริยาที่เติมไฮโดรเจนเข้าไปอย่างนี้เนี่ยเราเคยเรียนมาแล้ว น้องบอกไม่เคยเรียนนะอันนี้นะจะอยู่ในหนังสือเล่ม 5.1 ครับผมถูกต้องฮะอันนี้อยู่ในหนังสือเล่ม 5.1 นะครับจะอยู่ที่หน้าไหนฮะหน้า 114 ครับผมนะในเคมีแอดมิชชั่นเล่ม5 part 1นะครับผมนะอยู่ที่ตรงนี้ครับหน้า 114 ครับเรามาดูพร้อมกัน เราทวนความหลังเราได้ไหมฮะลืมหมดนะฮะหน้านี้นะครับเป็นเรื่องของการพูดถึงปฏิกิริยาออกซิเดชันพอจำได้ไหมครับว่าปฏิกิริยาออกซิเดชันนี่คือเพิ่ม O หรือเพิ่ม H ครับเพิ่ม O ถูกต้องครับเพิ่ม O แต่จะลดอะไรครับลด H อันนี้คือปฏิกิริยาออกซิเดชันต่อมาดูพร้อมกันครับนะตรงนี้เลยครับบรรทัดแรกครับถ้าเกิดน้องมีแอลกอฮอล์ โอเคไหมฮะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันมันจะกลายเป็นแอลดีไฮด์ คิดภาพออกครับจะกลายเป็นแอลดีไฮด์การที่มันเกิดปฏิกิริยาจากแอลกอฮอล์เป็นแอลดีไฮด์อันนี้ทุกคนตามทันใช่ไหมฮะแอลกอฮอล์จะกลายเป็นแอลดีไฮด์และถ้าเกิดต่ออีก step หนึ่งมันจะกลายเป็นคาร์บอกซิลิกถูกต้องไหมฮะนี่คือปฏิกิริยาออกซิเดชันที่สมบูรณ์นะจะมี3 step คือแอลกอฮอล์กลายเป็นแอลดีไฮด์และแอลดีไฮด์กลายเป็นคาร์บอกซิลิกนี่คือ step ของปฏิกิริยาออกซิเดชันต้องไหมฮะ น้องดูพร้อมกันนะครับว่าจริงไม่จริงนะตัวนี้น้องมี O อยู่1ตัว ถูกต้องไหมครับน้องมี O อยู่1ตัวน้องช่วยนับหน่อยได้ไหมครับ H มีกี่ตัวครับ กี่ตัวครับ3ตัว ถูกต้องไหมครับตรงนี้น้องมี O อยู่1ตัวช่วยนับครับตัวนี้น้องมี H ตรงนี้อยู่ทั้งหมดกี่ตัวครับ3ตัวนับตรงนี้สิครับมี O กี่ตัว1ตัวมี H กี่ตัวครับ ตัวเดียวถูกต้องไหมครับแสดงว่าเหตุการณ์นี้จาก H เป็น3 H เป็น1ลด H เห็นไหมครับถูกต้องไหมฮะถัดมาตัวสุดท้ายตัวนี้น้องมี O กี่ตัวครับ2ตัว H มีกี่ตัวครับตัวเดียวถูกไหมเห็นไหมครับว่าอันนี้เป็น O เป็น1 O เป็น2อันนี้เพิ่ม O ถูกต้องไหมฮะจบเรียบร้อยแล้วครับนี่คือสิ่งที่เราเรียนกันมาหมดแล้วนะครับสรุปก็คือว่าในปฏิกิริยาออกซิเดชันซึ่งเป็นการเพิ่ม O ลด H อันนี้น้องเพลินทันไหมใครที่มีหนังสือเปิดหน้า114พร้อมกันได้นะครับอยู่ใน part 1เล่ม5นะฮะตัวนี้ทุกคนจะรู้ว่าแอลกอฮอล์จะแปลงร่างเป็นแอลดีไฮด์แอลดีไฮด์จะแปลงร่างเป็นคาร์บอกซิลิกถูกไหมครับน้องกลับมาดูข้อนี้ครับ ข้อนี้เขา ทำอะไรครับน้องเขาเติมไฮโดรเจนเข้าไป ถูกไหมฮะแสดงว่าข้อนี้มันเป็นการเพิ่ม H อันนี้ทุกคนตามทันไหมฮะแนวโน้มของมันน่าจะเป็นการเพิ่ม H เพราะมันเป็นการใส่ไฮโดรเจนเข้าไป ทันที่พี่พูดใช่ไหมฮะข้อนี้เริ่มต้นที่คาร์บอกซิลิกน้องเพื่อนดูพร้อมกันข้อนี้เพิ่ม H เนาะโจทย์เพิ่ม H นะถ้าเกิด เราลด H เรามาอย่างนี้ ถ้าเกิดพี่ต้องการเพิ่ม H จะเป็นยังไงครับ ย้อนกลับถูกต้องครับผมเหตุการณ์ของข้อสอบข้อนี้จะเป็นเหตุการณ์ย้อนกลับตรงนี้คือจากตัวนี้กลายเป็นตัวนี้ จากตัวนี้จะเป็นตัวนี้ ขอถามหน่อยไหมครับว่าเรียกว่าปฏิกิริยาอะไรครับไม่ใช่ออกซิเดชันแต่เป็น reduction จำได้ครับเรียนไปหมดแล้วในเล่ม5นะเรียกว่าปฏิกิริยา reduction ปฏิกิริยา reduction มันจะเกิด2อย่างนี้คือเพิ่ม H หรือไม่ก็เลยครับลด O ถูกต้องไหมครับเพิ่ม H หรือไม่ก็ลด O ข้อนี้โจทย์ที่ในข้อสอบเมื่อกี้นี้เขาต้องการเพิ่ม H ครับผมแสดงว่าโจทย์ต้องการย้อนกลับแสดงโอ้น้องเพิ่มบอกพี่ง่ายจะตาย มีคาร์บอกซิลิก ย้อนกลับเป็นใครครับแอลดีไฮด์ย้อนกลับอีกทีเป็นแอลกอฮอล์ ทันที่มีพูดใช่ไหมฮะนะเพราะข้อนี้คาร์บอกซิลิกกลายเป็นแอลดีไฮด์แล้วก็กลายเป็นแอลกอฮอล์มีทั้งหมดกี่ step ครับ2 step คิดภาพออกใช่ไหมครับอันนี้เพลินทันไหมย้ำอีกทีนะครับว่าข้อนี้มันจะเป็นการย้อนกลับคือคาร์บอกซิลิกแล้วเป็นแอลดีไฮด์แล้วเป็นแอลกอฮอล์อันนี้เพลินทันไหมครับทันเนาะงั้นเรามาวาดพร้อมกัน จำได้ไหมเริ่มต้นจากคาร์บอกซิลิกกลายเป็นอีกทีครับแอลดีไฮด์แล้วก็แอลกอฮอล์ไหนลองมาวาดพร้อมกันดีไหมครับ เรามาวาดพร้อมกันครับ ตัวนี้ครับน้องครับจากตัวนี้ตัวนี้คือคาร์บอกซิลิกใช่ไหมถ้าเกิด step แรกกลายเป็นอะไรก่อนครับ แอลดีไฮด์และสุดท้ายเป็นแอลกอฮอล์ไหนลองแปลงร่างจูเลนเจอร์ตัวนี้ให้กลายเป็นแอลดีไฮด์ครับ ชมพูจุฬาเนาะโอเคแล้วก็ปึ๊บตรงนี้ครับและตัวนี้จากคาร์บอกซิลิกถ้าให้เป็นแอลดีไฮด์ก็หน้าตาครับก็หน้าตาอย่างนี้แอลดีไฮด์ง่ายๆถูกต้องไหมฮะกลายเป็นแอลดีไฮด์อันนี้ตามทันไหมเนี่ยจากคาร์บอกซิลิกเพลินทันเนาะปินทันเนาะกลายเป็นแอลดีไฮด์แล้วถามต่อครับอีก step หนึ่งกลายเป็นอะไรครับ แอลกอฮอล์ใช่ไหมแอลกอฮอล์เดาได้อย่าตายถูกไหมครับน้องครับก็วาดเหมือนเดิมปั๊บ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 ถูกไหมตัวนี้เหมือนเดิมไป1 step ถูกไหมจาก step ตัวนี้ ตัวนี้มีคาร์บอน2ตัวใช่ไหมก็คือ1 2ถูกไหมตัวนี้มันเป็นแอลดีไฮด์ step สุดท้ายไปแล้วจำได้ไหมแอลกอฮอล์แสดงว่ามันต้องมี OH ขึ้นมาอย่างนี้ถูกต้องไหมครับมีทั้งหมด2 step ครับผมเขาเข้าใจที่พี่พูดใช่ไหมฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับนะก็คือว่าจากหมู่ฟังก์ชันที่เป็น <laughs> หลายคนกรี๊ดนะครับคาร์บอกซิลิกครับกลายเป็นแอลดีไฮด์และสุดท้ายกลายเป็นครับแอลกอฮอล์ลูกพี่เกินหลักสูตรน้องฮะอยู่ในหน้า114เล่ม5/1ครับ ถูกไหมหนูถูก ถูกแต่เกิดจากแล้วน้องฮะ อ๋อนี่คือถูกครับน้องเนี่ยใช้ได้ครับน้องฮะนะ หลายคนถามพี่ว่าพี่ ข้อนี้เนี่ยผมจะรู้ได้ไงว่ามันจบที่แอลดีไฮด์ หรือมันจบที่แอลกอฮอล์ปิ่นว่ารู้ได้ไงครับ ประการที่1นะพี่บอกว่าข้อเนี่ยจบที่แอลกอฮอล์แน่นอนไม่ได้จบที่แอลดีไฮด์ทำไมพี่ถึงพูดอย่างนั้นรู้ป่ะ1มันมีคำว่าละลายน้ำได้บ้างถูกต้อง keyword คือละลายน้ำน้องว่า2ตัวนี้เนี่ยใครน่าจะละลายน้ำได้ครับ แอลกอฮอล์ถูกไหมเพราะแอลกอฮอล์มันมีพันธะไฮโดรเจนมันจะละลายได้ง่ายกว่าตัวนี้ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่เดาเลยว่าน่าจะต้องเป็นตัวนี้ช้าก่อนท่านโทรภายใน10นาทีนี้ครับท่านจะเห็นว่าสารตัว B โจทย์ใช้คำว่าเอสเตอร์ เอสเตอร์เคยเกี่ยวข้องแอลดีไฮด์ไหมฮะที่เราเรียนมาไม่มีนะครับผมในน้องเพลินตอบครับเอสเตอร์เกิดจากหมู่ฟังก์ชันที่เป็นอะไรครับอะไรทำปฏิกิริยากันครับคาร์บอกกับ ฮัลโหลแอลกอฮอล์จริงไหมครับนะมันจะเกิดจากคาร์บอกกับแอลกอฮอล์รวมกันกลายเป็นเอสเตอร์ใช่ว่าข้อนี้พี่มองแล้วว่ามันไม่น่าใช่แอลดีไฮด์มันต้องเป็นแล้วเป็นแอลกอฮอล์มาเกี่ยวข้องเข้าใจที่พี่พูดใช่ไหมฮะพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเรามาดู choice พร้อมกันทีละตัวครับข้อไหนเป็นแอลกอฮอล์ครับ ข้อนี้แอลกอฮอล์ข้อนี้แอลกอฮอล์ข้อนี้แอลดีไฮด์ลงส้วมไปนะฮะข้อนี้อะไรเนี่ยพระเจ้าช่วยอะไรก็ตัดทิ้งไปนะข้อนี้เป็นไฮโดรคาร์บอนธรรมดาข้อนี้เป็นอะไรฮะ คีโตนข้อนี้ก็ไม่ใช่ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นตอนนี้น้องจะตัดลงส้วมถึง3 choice ใช่ไหมเหลือกี่ choice ครับ2 choice ถ้าน้องมองดีๆตัดได้อีก choice หนึ่งคือ choice ไหนครับ choice 2ทำไมเป็นครับเพราะคาร์บอนมันไม่ครบถูกไหมคาร์บอนต้อง1 2นี่ไง1นี่เพอร์เจอร์เลยครับน้องฮะขาดครับต้องไปแล้ว1 2ถูกต้องครับข้อนี้จะตอบข้อที่1ทันทีครับผมทันที่พี่พูดใช่ไหมฮะนะทำถูกไหมฮะ ถูกเก่งมากครับลูกศิษย์ใครนะ ถูกต้องครับข้อนี้ตอบข้อที่1ครับหลายคนบอกว่าตอบข้อที่1เพราะว่าแบบไม่มีเวลาแล้วก็เลยกาดิ่ง <laughs> ไม่ใช่กับเรามีความรู้ถูกต้องไหมฮะทีนี้ขอถามเนี่ยหลายคนสงสัยว่าพี่แล้วเอสเตอร์โผล่มาจากไหนล่ะ น้องรู้ระดับพี่ไม่วาร์ปนะฮะนะเอสเตอร์โผล่มาจากไหน น้องบูน้องปิ่นน้องกัดน้องอันเนี้ย เพลิน เก่งมากครับผมนะ แอลกอฮอล์ที่เกิดขึ้นตัวนี้ครับน้องฮะมันจะทำปฏิกิริยากับใครครับคาร์บอกซิลิกที่อยู่ตอนตั้งต้นคิดเท่าออกใช่ไหมฮะแอลกอฮอล์ตัวนี้จะทำปฏิกิริยากับคาร์บอกซิลิกตัวนี้ครับกลายเป็นใครครับกลายเป็นเอสเตอร์ขึ้นมาเข้าใจที่พูดมันเลยเกิดเป็นเอสเตอร์ขึ้นมานั่นเอง กันนะครับแล้วมาเช็คดูพร้อมกันนะครับว่า choice ข้อ 1 เป็นไปอย่างนั้นจริงหรือเปล่าดูพร้อมกันนะฮะน้องดูไอ้รอยต่อเอสเตอร์ตรงนี้ครับผมนะน้องจะรู้ว่าด้านทางขวาตัวนี้มันเป็นด้านของคาร์บอกไหมครับ ไหมด้านทางขวานี้มันเป็นด้านของคาร์บอกไหมครับเพราะมันมี CO ถูกไหมส่วนด้านทางซ้ายที่เป็นด้านของใครครับด้านของแอลกอฮอล์ถูกไหมครับแล้วมันรวมตัวกันกลายเป็นเอสเตอร์เอาเรามาดูว่าหน้าตามันถูกหรือเปล่าใช่ไหมน้องเพลินน้องเพลินครับดูคาร์บอกหน่อยครับมีคาร์บอนกี่ตัวครับ ตรงนี้กี่ตัว2ตัวถูกต้องไหม2ตัวแล้วก็มี O ขึ้นมาอย่างนี้ถูกไหมนับพร้อมกัน1 2 perfect เหมือนกัน ทันที่พูดไหมครับถัดมาเรามาดูต่อครับผมที่ตัวแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ก็มีคาร์บอน1 2แล้วค่อยเจอ O จริงไหมดูพร้อมกันครับ1 2แล้วค่อยเจอ O perfect ทันที่พูดใช่ไหมครับเอสเตอร์ตัวนี้ถูกต้องเพื่อนทันไหม ทันนะครับเห็นไหมฮะว่าคะแนนมาเลยฮะปาหน้า คิดออกใช่ไหมฮะ ปาหน้าถูกต้องไหมฮะดูต่อครับผมนะข้อนี้นะบอกเลยว่ารู้สึกว่ายากปะ กลางๆไหมกลางๆบอกเลยครับว่าถ้าเด็กน้องๆรู้ว่าคาร์บอกเป็นแอลดีไฮด์แอลดีไฮด์เป็นแอลกอฮอล์ตัวนี้จบไหมครับจบครับผมถูกไหมถ้าน้องรู้ step ตรงนี้มาจบทันทีครับนะตรงนี้เจ็บปวดไหมฮะใครที่วันนี้ข้อนี้ทำไม่ได้นะครับช่วยซีล็อกหน้า114แล้วก็แปะที่หัวนอนครับน้อง <laughs> เผื่อเวลาสอบรอบ2อาจจะอะไรครับอาจจะออกซ้ำนะครับน้องฮะมันบอกเลยครับว่าที่สอนไปเนี่ยอ่านทุกแผ่นครับน้องฮะเหมือน bio map <laughs> ดูไหมฮะดูต่อครับน้องครับเลยข้อหนึ่งที่ยังค้างกันไว้ในหัวใจของเรานะฮะคือข้อ ถัดไปครับผมนะข้อถัดไปตรงนี้นะผมเป็นข้อสอบต่อเนื่องกันนะครับผมเป็นข้อสอบศักยภาพเหมือนกัน นะครับผมนะข้อนี้เป็นข้อต่อเนื่องกับข้อเมื่อกี้นะครับผมออกต่อกันเขาบอกว่าถามใหม่ถามใหม่ถามใหม่ ถ้านำกรดฟีนิลอะซิติกคือตัวเมื่อกี้ เหมือนเดิมเลยเมื่อกี้เลยครับแทนที่ทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนใช่ไหมเปลี่ยนใหม่ท่านผู้ชมเอาไปทำปฏิกิริยากับ D2 เป็นญาติกับ R2D2 ของ Star Wars นะฮะนะ D2 ซึ่งตัวนี้ก็เป็นเรื่องไฮโดรเจนเหมือนกันเลยถูกไหมครับเขาถามว่าข้อใดเป็นผลิตภัณฑ์ที่พบมาก นะครับผมในผลิตภัณฑ์หลัก นะครับข้อใดเป็นโครงสร้างที่เจอเยอะถูกไหมครับเรามาดูหมู่ฟังก์ชันพร้อมกันถูกไหมอ่ะเราทราบแล้วว่ามันผลิตภัณฑ์หลักมี2อย่างคือมีแอลกอฮอล์เมื่อกี้นี้กับใครครับเอสเตอร์ถูกไหมน้องเพลิร์นช่วยตอบพี่หน่อยครับว่านี่เป็นใคร ตัวนี้เป็นใครครับคีโตนถูกไหมครับคีโตนคีโตนไม่อยู่ในเมื่อกี้นี้ที่ท่องถูกไหมที่เราท่องเมื่อกี้คือใครครับแอลกอฮอล์กับใครนะเอสเตอร์ถูกไหมที่เราแข่งกัน2ตัวถูกต้องไหมฮะแสดงว่าตัวนี้ไม่ใช่ครับผมตัวนี้เป็นใครครับ แอลดีไฮด์มาออกแล้วก็พี่นี่คีโตนเหมือนกันไม่ใช่ครับตัวนี้มันเป็นตัวแทนของไฮโดรเจนไงครับถูกไหมครับเพราะ D คือไอโซโทปของไฮโดรเจนแสดงว่าตัวนี้คือใครครับคือแอลดีไฮด์แอลดีไฮด์ใช่ไหมฮะไม่ใช่ไม่อยู่ใน choice เมื่อกี้นี้ ต้องไหมฮะข้อนี้ใช่ไหมฮะ น้องฮะข้อนี้น่าเกลียดมากข้อนี้ใครครับน้องฮะหลายคนบอกว่าเป็นแบบรูปแฉก <laughs> อันนี้คือไฮโดรคาร์บอนธรรมดาถูกไหมครับเพราะนี่มันก็คือไฮโดรเจนดีๆนี่เองถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ใช่ไหมไม่ใช่เพราะเรามองหา2คนนี้ถูกไหมมันเนื้อคู่นะฮะ2ตัวนี้เข้าเขาถูกไหมครับคือตัวนี้ กับตัวนี้ถูกไหมเพราะ2ตัวนี้มันมีอะไรประมาณ OH OH อยู่บอกพี่นี่ไม่ใช่ OH นี่เป็น OD นี่ก็ใช่ครับน้องใช้ตัว D ถูกต้องไหมครับข้อนี้จะเหลือ2 choice ที่เป็นไปได้คือ choice 4กับ choice 5น้องเพลินว่าตอบข้อไหนครับ5ทำไมไม่ตอบข้อ4ครับ คาร์บอนมันขาดถูกต้องครับคาร์บอนมันขาดดูพร้อมกันนะฮะถ้าน้องมองจากโครงสร้างที่เป็นคำตอบหน้าเมื่อกี้นี้น้องจะทราบว่ามันมีคาร์บอน2ตัว1 2เราค่อยเจอ OH ถูกไหมครับถ้าน้องไปดูว่าคาร์บอน2ตัวนี้มันจะสัมพันธ์กับใครครับ choice ที่5ครับผมคือ นับพร้อมกันครับ1 2เห็นไหมครับข้อนี้ตอบข้อที่5ครับทันไหมฮะข้อที่ผิดคือข้อที่4เพราะข้อที่4มีคาร์บอนตัวเดียว ถูกไหมครับข้อนี้จะตอบข้อที่5ยากไหมครับ ยากเกินไปปะ นิดหน่อยครับกำลังแบบพอเป็นกระใสถูกต้องไหมฮะโอเคครับผมเก่งมากนะครับพี่ก็ได้เอาเนื่องจากลงเลยเนาะจะทุ่มแล้วนะฮะก็เราเฉลยกันประมาณนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยว ข้อที่เหลือทั้งหมดอีกประมาณ20กว่าข้อครับน้องฮะตรงนี้เดี๋ยวพี่ไปใส่ใน admission ให้นะเพราะวันนี้พวกเราคงจะอยากกลับบ้านพักผ่อนละนะครับผมก็เดี๋ยวอีก25ข้อบวก4นะพี่ไปใส่ใน admission ให้น้องมาเรียนได้ ปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับผมคนที่เรียนมาแล้วก็ใช้รหัสเดิมเลยครับเข้ามาเรียนได้ตอนปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับน้องฮะน้องอาจจะมีข้อสงสัยที่พี่อาจจะไม่ได้ยกขึ้นมาน้องสามารถเข้ามาถามได้นะครับผมโดยเข้ามาทาง Facebook พี่เคนออนดีมานด์หรือทาง Twitter @knex19 หรือตะแลบแก๊ปโทรเลขหรือว่าแบบนกพิราบก็ได้นะครับผมส่งมาถามกันได้นะครับผมแล้วก็ วันนี้นะครับผมสุดท้ายนี้ อยากจะบอกว่าอะไรที่ผ่านมาแล้วก็ขอให้มันเป็นครับผ่านไปเพลินครับผ่านมาแล้วผ่านไปอย่าไปเครียดนะครับผมคนที่ทำได้อย่างน้องปิ่นอย่างน้องกั๊ตเนี่ยนะครับน้องฮะทำได้ก็ขอให้รักษาความดีดุจเกลือรักษาความเค็มนะครับน้องฮะน้องบูน้องเพลินก็ ให้มันผ่านไปนะ <laughs> ก็อย่าเอาความเครียดตรงนี้ไปเพราะว่าเสาร์หน้าเราสอบอะไรครับ ความถนัดแพทย์อย่าโยงไปครับน้องฮะ แต่ถ้าความถนัดแพทย์ยับอีกนี่ก็อีกเรื่อง <laughs> แต่ความถนัดแพทย์คงไม่ละเพราะว่ามันเป็นวิชาเกี่ยวกับความดีครับน้องฮะซึ่งน้องมีเยอะนะครับน้องฮะแล้วก็ฝากไว้เท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวข้อที่เหลือพี่ไปใส่ใน เคมีแอดมิชชั่นนะครับผมตอนปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับผมมีคำถามถามได้นะครับผมอย่าเครียดอะไรที่ผ่านแล้วผ่านไปเรียนรู้จากข้อผิดพลาดนะครับผมและซ้อมมือใหม่กับเคมีสามัญที่จะสอบใช่ไหมครับปลายปีแล้วก็สอบเลยครับ pat2ที่จะสอบปีหน้านะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีได้คะแนนเยอะๆในรอบหน้าแล้วก็อะไรครับผมประสบความสำเร็จทุกคนครับผมแล้วพบกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย